สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชม ฟาร์มแพะจิรติกุลฟาร์มแพะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยจังหวัดเลยครับวันนี้ก็ เยี่ยมชม ทั้งบรรยากาศในฟาร์มในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ฝนก็ยังลง ต่อเนื่องนะครับเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จนถึงสัปดาห์ล่าสุดนี้ก็ยังมีฝนสำหรับจังหวัดเลยแล้วก็ น่าจะเป็นส่วนของหลายๆจังหวัดด้วยนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็อาจจะมีตอนล่างด้วยนะครับทาง ส่วนภาคกลางของ อำเภอ ต่างๆของแถวขอนแก่นสารคามนะครับชัยภูมินะครับบางพื้นที่ก็ยังมีฝนอย่างต่อเนื่อง นะครับบรรยากาศ พี่น้องที่เลี้ยงแพะนะครับ ก็ทั้งช่วงฤดูกาลนะครับเปลี่ยนฤดูกาลจากปลายฝนต้นหนาว ถ่ายบรรยากาศนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับ อัปเดตราคาแพะด้วยนะครับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อุดรธานี นะครับที่แจ้งเข้ามาบอกว่า แพะขุนแพะเนื้อนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณราวๆ90 บาทนะครับสำหรับราคาแพะพี่น้องทางอุดรธานีทางหนองวัวซอ นะครับพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดเลยนะครับพี่น้องเลยทางหนองบัวลำพูไปนิดเดียวนะครับ พี่น้องทางขอนแก่นด้วยนะครับทางชัยภูมิโคราชอุดรธานี สกลนครนะครับสารคามพี่น้องพื้นที่ทางขอนแก่น อีสานล่างด้วยนะครับทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นะครับในหลายพื้นที่ตอนนี้ทั้งตลาดโซนทางภาคกลางด้วยนะครับ ตอนล่างนะครับพี่น้องทางเพชรบูรณ์ทางนครสวรรค์ พื้นที่ต่างๆ ก็กำลัง เข้าสู่นะครับช่วงเทศกาลหน้าหนาว ในท้ายปีนะครับ ช่วง ที่พี่น้อง บอกว่าเป็นช่วงที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับมากที่สุดอีกช่วงหนึ่งของ แต่ละฤดูกาลนะครับ แพะนะครับพี่น้องราคาแพะนะครับตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะครับทั้งพื้นที่ทางขอนแก่นด้วยนะครับทางขอนแก่นพี่น้องก็ ราคาแพะนะครับสำหรับแพะขุนแพะเนื้อ แพะปลดนะครับ18 กิโล ไม่เกิน18 กิโลนะครับต่อ1ตัวนี่90 บาทนะครับ ส่วน19 กิโลขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทนะครับ ส่วนแพะปลดนะครับแพะปลดที่เดินได้นะครับตรงนี้ย้ำนิดนึง อยู่ที่ราคาประมาณ60 บาทนะครับบวกลบนะฮะวันนี้ก็ทั้งราคาในส่วนที่พี่น้อง รับได้แล้วก็พี่น้องที่ส่วนที่รับไม่ได้แล้วก็ส่วนที่พี่น้องจะต้องมีความจำเป็นต้องปล่อยแพะออกไปบ้างนะครับ หมุนเวียนเรื่องของการตลาดนะครับ ส่วนหนึ่งของพี่น้องทางอุดรธานี ทางหนองคายนะครับเมื่อเช้านี้โทรมาบอกว่า พื้นที่ทางหนองคายพื้นที่ทางอุดรธานี นะครับพี่น้องที่สอบถามเรื่องของราคาแกะนะครับตอนนี้มีราคานะครับก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับสำหรับพี่น้องที่สอบถามเรื่องของ แกะสาวแกะวัยหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ แม่พันธุ์แกะด้วยนะครับพ่อพันธุ์ด้วยก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องพื้นที่ อีสานตอนบนนะครับหรือว่า พี่น้องสนใจที่จะเลี้ยงแกะนะครับก็ติดต่อ หนุ่มการได้เลยนะครับ 093 965 4964สำหรับตลาดแพะ แล้วก็ตลาดแกะด้วยนะครับตอนนี้ก็พื้นที่ไหนที่สนใจซึ่งจะนำไปเลี้ยงไปขุนต่อในช่วงฤดูกาลต้นหนาวปีนี้นะครับการเตรียมฟาร์มการเตรียมแปลงหญ้า อุปกรณ์สำหรับการยกพื้นทำฟาร์มยกระดับนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาได้อยู่บนโรงเรือนที่สะดวกสบายของเขานั่นเองก็พี่น้องส่วนหนึ่งก็ จัดการกันเป็นอย่างดีนะครับ ราคานะครับตามนี้นะครับพี่น้องทางพื้นที่ทางขอนแก่น ราคานะครับไม่เกิน18กิโลกรัมนะครับอยู่ที่ประมาณ90บาท ส่วน เกิน19กิโลกรัมขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณ80บาท ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้อง เป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ ราคานั้นก็คงจะมีการคลาดเคลื่อน บวกลบบ้างนะครับ ส่วนท่านที่สนใจแกะนะครับก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ แล้วก็ เข้าไปติดตามทางเพจด้วยนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยด้วยนะครับ ช่องทาง Facebook นะครับการแสงทองมีเดีย FM ครับ การแสงทองมีเดีย FM นะครับ สำหรับพี่น้องพื้นที่ เพื่อนๆกันนะครับ พี่น้องใกล้เคียงทางจังหวัดเลยด้วยนะครับ ขอบคุณ FC จากทางจังหวัดน่านนะครับ เชียงใหม่ ลำปางนะครับแล้วก็ทางกาญจนบุรีด้วยนะครับ ส่วนของ นครสวรรค์พิษณุโลกหรือว่าเพชรบูรณ์นะครับก็ติดตามพวกเราอยู่ ขอบพระคุณมากๆเลยพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ให้กำลังใจเหมือนกันนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับกดกระดิ่งช่องด้วย เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับแสงทองมีเดีย Advertising ครับ FM 107.75 MHz อำเภอวังสะพุง เขตทางจังหวัดเลยนะครับอีสานตอนบนครับ ราคาจริงๆแล้วราคาพื้นที่ทางจังหวัดเลยตอนนี้ก็ถือว่าราคานั้นเกิน 90 บาท เกิน 95 บาทนะครับหรือว่าเกิน 100 บาทด้วยซ้ำไปนะครับส่วนแพะขุนไม่เกิน 19 กิโลกรัมนะครับส่วนราคาที่ อาจจะ มากไปกว่า 100 บาทขึ้นไปก็คงจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์นะครับที่เป็นลูกผสม เลือดสูงนะครับเลือดผสมสำหรับบอเลือดสูงนะครับบอ เกรด B เกรด A นะครับก็คงจะอยู่ในราคาประมาณเกิน 100 บาทขึ้นไปสำหรับพี่น้องในพื้นที่บางพื้นที่ของจังหวัดเลยก็ยังมีบอลูกผสมนะครับซึ่งราคาก็อาจจะต่ำลงมานิดนึงนะครับ ส่วนตลาดที่พี่น้องสอบถามกันมาตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับตลาดนัดแพะนะครับทางเอราวัณหรือว่าทางอำเภอวังสะพุง ก็หลายๆส่วนที่ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับก็บอกว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีราคาอยู่แล้ว ก็ติดตามใต้คลิปนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มีราคาอาจจะหลายๆพื้นที่ที่แจ้งราคาเข้ามาว่า มีการรวมกลุ่มด้วยแล้วก็มีการ ราคานะครับที่ชัดเจนนะครับในแต่ละรอบเดือนของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับราคาก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปนั่นเองครับ เพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศ ของจังหวัดเลยนะครับก็ยังส่งท้ายสัปดาห์นี้ ด้วยฝนนะครับ แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยนะครับในหลายๆจังหวัดด้วยสำหรับตอนนี้ก็ทั้ง ความที่พี่น้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็ พี่น้องที่กำลังในการปรับตัวเรื่องของการ ค่าครองชีพหรือว่าค่าใช้จ่าย นะครับภาคธุรกิจต่างๆหรือว่าภาคการเกษตรนะครับก็ยังมีผลกระทบเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็ เรื่องของสภาพ ภาวะเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างหลายๆส่วนนะครับที่ทำให้พี่น้องนั้นมีความ มีการต่อสู้ดิ้นรนนะครับเรื่องของธุรกิจนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วก็เป็นแรงใจให้สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงแพะ พี่น้องชาวแพะทั่วประเทศนะครับทั่วโลกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับคลิปนี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ